โอ้กล้วยไม้ยามราตรีของน้าเล็ก มาอีกแล้วนะครับบานอีกแล้ว นี่ เห็นตุมๆอยู่ไม่กี่วันนะ ไปเที่ยวมากลับมาโอ้โหบานสะพรั่งเลย เนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้หยุดไปหลายวันนะ ได้กลับมาเยี่ยมเยียนกับกล้วยไม้ของน้าเล็กหน่อย นี่แหละ ที่บอกเริ่มบานเริ่ม แตกช่อเพิ่มอีกนะฮะ ได้3ช่อเนี่ย ดกๆพลูๆเลยฮะเนี่ย มีดอกให้ชมตลอดฮะน้าเล็กปลูกกล้วยไม้เนี่ย มี3ช่อวันนี้ ชุดก่อนที่บานไปแล้วเนี่ยฮะเนี่ยโรยไปแล้วเนี่ย เรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นคิวของเนี่ย ชุดใหม่ ดอกสีม่วงๆสวยๆฮะ หูกระต่ายแบบเหมือนหูกระต่ายน่ารักน่ารักอ่ะ เนี่ย สวยงามฮะนะ นี่แหละปลูกกล้วยไม้มีดอกไม้ให้เราชมตลอดทั้งปีเนี่ยโอ้โหมันก็ถือว่าสุดยอดเลย เนี่ยน้าเล็กก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินี่แหละนะ กลับมาโอ้โหฝนตกนะมีฝนตก ตลอดเลยเขาบอกว่าที่นี่ตก4 วันเนี่ยหยุด4 วันฝนตกทั้ง4 วันเลย แต่น้าเล็กไปเที่ยวที่สุรินทร์นะ ร้อนทั้ง4 วันเลยไม่หนาวเลย เนี่ยปลูกกอเดียวมี ดูชมตลอดเนี่ยอันนี้คือเป็นลำล่าสุดเลย ลำลูกลำล่าสุดแต่ลำแม่แรกๆเนี่ยก็ยังออกอยู่นะเนี่ย นี่ เต่งๆนี่ก็ยังเตรียมรอออกเหมือนกันนะ ปลูกกล้วยไม้ก็ สนุกอย่างเงี้ยมีความสุข ได้ดูกล้วยไม้ตลอด ดูดอกเขา ดู ช่อนี้ ช่อเดียวก็ไม่เท่าไหร่นะแต่นั้นสองช่อรวมกัน โอ้ยางหนาดอกยางหนาเลย อ่ะ วันนี้กล้วยไม้นะดอกกล้วยไม้ยามราตรีนะของน้าเล็ก ก็เก็บมาฝากกันหวังว่าจะ ถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ชอบดอกไม้นะในยามราตรีครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ